ครับหน่อยเร็ว ตาหวานด้วย
เร็ว เดี๋ยว ตาหวาน ตาหวาน
ตาหวาน นี่ กวัก กวัก กวักแต่เช้าเลยวันนี้
กวักเข้าไป เอ๊ะ น้องตาหวานแต่เช้า
เอ้ย กวัก อุ้ย ไหนนั่งลง อุ้ย ดู อุ้ย ทำได้ทุกอย่างเลย
นั่งดี
โอ้ย
นั่งลง
ตื่นมาก็มีความสุขเลย เห็นพี่เป๊ปซี่นะคะ
เจ็บลง นั่งลง
เอ้ย ตาอ้วน ดูนั่งไปทำไมทางนู้น โอ้
ในเก๊กรอ ในเก๊กรอ
ในเก๊กรอยังไง
แอคชั่น บทสูง เดี๋ยวปะก่อนปะ เอายาทิ้งก่อนปะ
เออ เอายาทิ้งก่อน เดี๋ยวกวัก กวัก กวัก
ปะ ปะ หี ยัดแล้วหี
กวักหน่อยแล้ว ตาหวานด้วย บินด้วย บินด้วยอะ บิน นุ้ย บินแต่เช้าเลยวันนี้ เออ นะคะ ขอบคุณจ้า นะคะ